เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพร้อมเนื้อที่หนึ่งไร่ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้พื้นที่กว้างขวางนะครับ พร้อมอยู่เลย อยู่ตำบลบ้านโพจอหอนะครับ มีบ้านหลังเล็กหนึ่งหลังครับ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ จอดรถได้เยอะมากครับ พื้นที่หนึ่งไร่เลยนะครับ พื้นที่ข้างบ้านทำสวนปลูกผักต่อเติมบ้านได้อีกครับ สร้างบ้านเพิ่มได้อีกครับ ใกล้ถนนสายฉอสองร้อยเมตรเท่านั้นเองครับใกล้ปตท.ใกล้เซเว่น ตลาดนงเละครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง การเดินทางสะดวกสบาย บรรยากาศดีเป็นธรรมชาติครับ ราคาเพียง สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ ฟรีโอน ตัวบ้านอายุเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง มาชี้เป้าให้ได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับ มีคลิปมาให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันตอนนี้ก็ดูตัวบ้านกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่ละห้องพร้อมอยู่ครับ ราคา สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ บ้านเดี่ยวหนึ่งหลัง พร้อมพื้นที่หนึ่งไร่ อยู่ตำบลบ้านโพครับ บ้านโพจอหอ ก็จังหวัดนครราชสีมาครับ จอหอนครราชสีมา นะครับ ภายในตัวบ้านครับ สวยๆ พร้อมเข้าอยู่นะครับ มีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยนะครับ ปลูกผักทำสวนได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ